สวัสดีครับผมพบกับโอมจากริมเลซูเปอร์ไบค์เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผม EP นี้ผมจะมานำเสนอเจ้า Ninja 300 ปี 2015 นะครับผม ใช้เงินออกรถเพียง 5,000 นะครับผ่อนเพียง 2,000 ไปปลายเท่านั้นนะครับ รถคันนี้มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะฮะเริ่มจากด้านหน้านะด้านหน้าก็จะมีชิลนะครับผมเป็นชิลแต่ง K2 Factory นะครับผมเป็นคาร์บอนนะแล้วก็ ยางเนี่ยต้องบอกว่าดอกเต็มมาก แทบจะเป็นยางใหม่เลยเป็น Pirelli Angel นะครับผมหน้าหลังนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเบอร์ 110 นะครับด้านหลังจะเป็น 140 นะครับแล้วก็รถเนี่ยเป็นรถสีเดิมนะเป็นรถสีเดิมรถเจ้าของเนี่ยจอดจนลืมอ่ะเพราะว่า เขาเป็นช่างสักอยู่ภูเก็ตนะครับรถค่อนข้างใหม่มาก เรามาดูได้นะฮะเป็นสี ออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะมีแฮนด์ นะครับเป็นประกับเร่งนะครับ ซ้ายขวาเป็นประกับเร่งเอทโมโตนะครับผมกุญแจก็เป็นกุญแจแท้กุญแจเดิมนะครับ2ดอกอยู่ครบนะครับ สีสวยนะครับ ส่วน กลางลำตัวรถเนี่ยก็จะมีปลายท่อนะนี่ช่วงด้านหลังก็จะมีปลายท่อเป็นปลายท่อเนี่ยต้องบอกว่ามีของท่อเดิมอยู่ด้วยนะ ท่อมีท่อเดิมให้มีกระจกเดิมให้นะครับนี่ก็จะมี ท่อเดิมมีกระจกเดิมให้อยู่ครบนะครับผมส่วนด้านหลังของรถเนี่ยก็จะมีเป็นบังโคลน กันดีดน้ำแล้วก็มีท้ายสั้นนะครับมีไฟท้ายแต่งนะครับยางหลังนี่บอกเลยว่าเต็มแทบจะ 100% เลยด้วยซ้ำนะครับผมยางหลังนี่เต็มมากๆนะครับ ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมพามาดูเลขไมล์นะ เลขไมล์อยู่ที่ 15,800 นะครับกับท่อเป็นปลายกระป๋อง CR Red Fit อยากรู้ว่าลั่นยังไงเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูปัดเดี๋ยวนี้เลยครับผม เปิดปั๊มติ๊กเข้าเกียร์ว่างกดปุ่ม โอเค อ่ะมาฟังเสียงเครื่องกัน ตอนนี้ก็วอร์มรถไว้สักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมก็จะมาเบิ้ลให้ฟังเสียงท่อกัน เพราะจริงๆท่อเจ้า300เนี่ยมันลั่นนะ เวลาคนที่ขี่ผมรู้สึกว่ามันลั่นจังวะ เบิ้ลให้ดู ไม่ 14,000 15,000 ไม่ 15,000 แท้ๆนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวผมจะพาไปขี่ test drive กับเจ้า Ninja 300 นะครับผมว่ารถวิ่งเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชมกันว่า 300 cc เนี่ยวิ่งบนถนนเนี่ยใช้งานได้จริงไหมนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมได้ขี่ตอนที่ซื้อเข้ามานะ มันก็ขี่ได้แบบ ในทางที่รถติดๆเนี่ยมันถือว่ามุดได้ดีแหละ แล้วก็ในทางที่ถนนโล่งนะครับ มันก็บิดได้ ค่อนข้างเร็วนะครับ 140 150 160 เนี่ยก็อัตราเร่งก็ขึ้นค่อนข้างเร็ว ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ โอเค แน่นอนเดี๋ยวผมก็จะพาไปบิดกับเจ้า Ninja 300 คันนี้นะครับผมออกรถเพียง 5,000 บาท ผ่อนอยู่ 2,000 ไปปลายๆโคตรถูก แล้วก็เหมาะกับเศรษฐกิจโควิดยุคนี้นะครับผมตัดสดเพียง 69,000 บาท เป็นยังไงตามไปดูกันครับผม โอเค เดี๋ยวมา โอเคผมก็ จะพามาขี่กับเจ้า Ninja 300 นะครับผม ก็ feeling มันก็สบายๆนะ ก็ เท่าที่ผมขี่เทียบกับแค่300เนี่ย แฮนด์มันต่างกันนิดเดียวจริงถ้า300แฮนด์มันก็จะขึ้นมาหน่อย แล้วก็ แต่กับเจ้านินจาแฮนด์มันก็จะต่ำลงมานิดนึงนะ โอเค let's go เดี๋ยวผมพาไปลั่นกับเจ้านินจา300ประชาสัมพันธ์เช่นเคยนะครับผม ร้านผมนะครับริมเลย์ซุปเปอร์ไบค์นะครับตั้งอยู่ที่ซอยเทศบาลบางปู74นะครับ หรือถ้าใครหาร้านไม่เจอนะครับผมก็สามารถเข้าไปใน Google Map นะครับผมแล้วก็พิมพ์ว่าริมเลย์ซุปเปอร์ไบค์นะครับผมมีเจ้าเดียวนะครับผม อยู่ใกล้ๆกับ เทคนิคสมุทรปราการนะครับหรือว่าอยู่ติดกับไมอามี่เบย์ไซด์นะครับผม โอเค ผมพาไปลั่นกับเจ้า นินจาเบรกดีเลย นินจาคันนี้เบรกดีมากทั้งหน้าและหลัง เบรกนี่แบบว่าอืดๆเลยหัวทิ่มเลย ก็ เจ้านี่รถที่15นะครับไม่ 15,000ตีว่า 16,000แล้วกัน 15,800 สดมาก คุณหาผมว่าไม่มีหรอกเพราะคันนี้ผมไปขอซื้อเจ้าของอยู่ภูเก็ต แล้วก็ย้ายมาเป็นช่างสักอยู่ที่เมืองหลวง เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ขี่เลยเขาก็เลยยกรถจากเมืองหลวงขึ้นมา นี่ ไปเกียร์สอง beast mode โอ้ แรงยังวะ แรงกว่าเจ้า แซดนะ ความรู้สึกผม นินจา300นี่มัน แรงกว่า เจ้าแซด300มันก็จะมีบอกเรื่องของโหมดที่ eco ด้วยนะก็คือถ้าเราขับเร็วไม่เร็วหรือขับ รอบเครื่องนิ่งๆอ่ะมันก็จะขึ้นไฟ eco มันก็จะขึ้นนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือก็จะมีปุ่มที่เป็น ไฟสูงขอทางนะครับผม ส่วนตัวผมชอบรถที่เป็นทรงสปอร์ตเพราะว่าแฮนด์มันแคบแล้วก็เวลาที่เรามุดรถอย่างเงี้ยมุดแบบเนี้ยมันก็จะรู้สึกว่ามัน ถึกกว่ารถที่เป็นรถทรง naked นะ แล้วก็อัตราเร่งไม่รู้ผมคิดเองก็นะแต่ผมรู้สึกว่ามันดึงแรงกว่าเจ้า Z300 หรืออาจจะเขาจูน เครื่องยนต์นะมั่นใจแหละว่ามันตัวเดียวกันสองสูบเหมือนกันสเปคใกล้เคียงกันแต่ว่า ความแรงอ่ะผมรู้สึกว่ามันแรงกว่า Z300 ยังบอกไม่ถูก น้ำมันจะใกล้จะหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องรีบเติมแล้วเนี่ยเพราะว่า ผมจำได้ว่าตอนผมซื้อมาผมก็ขี่กลับมาบ้าน ไม่รู้ว่าน้ำมันใกล้หมดหรือยัง แต่ควรเติมเมื่อไหร่มันขีดเดียวกับพวกนี้ควรเติมนะครับเพราะว่ามีผลเสียต่อปั๊มติ๊กนะครับเพราะปั๊มติ๊กมันจะร้อนถ้าไม่มีน้ำมันอยู่ในถังเยอะๆ ปิดไฟไฟปิดไฟ นี่กูกับเกียร์5เลยนะเนี่ย โอ้เป็นไงล่ะ140ครับ โคตรมันเลย ผมชอบมากเลยรถสปอร์ตเนี่ย แล้วเข้าโค้งไปเลยยัดไปเลย120รถสปอร์ตนี่มันเข้ามือผมอะ อัตราเร่งเลยมันได้ด้วยผมรู้ว่านินจา รอบปลายมันจัดกว่า ต้นนะ ทั้งที่พื้นฐานเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน นี่น่าแหละราคามันถึงแพงกว่าเพราะอย่างนี้นี่เอง เพราะว่าพื้นฐานเครื่องยนต์มันน่าจะจูนมา คนละแบบแล้วก็ ชิ้นส่วนภายในพวก แคมชาร์ปอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงจากเจ้า Z300 เนี่ย แต่ผมว่าแม่งวิ่งมันว่ะทีนี้ลากเกียร์5ยังไม่ทันสับหกเลยลากเกียร์5แบบว่าสุดเล่นไล่อ่ะก็วิ่งไปเท่าไหร่160ถ้าสับหกไหลๆนี่น่าจะที่ผมพอรู้จากเพื่อนนะเพื่อนก็มีเพื่อนที่เล่นเจ้า นินจา300เนี่ยก็เห็นบอกว่าปลายไหลๆได้แบบแม็กๆเลยนะ190โอเคก็ พามาลองขี่ของปากของคอก็ไม่ได้เอา top speed สูงสุดหรอกแต่ก็เอาให้เพื่อนๆเห็นแหละว่าเวลาขี่จริงเนี่ยเห็นไหมอัตราเร่งการใช้งานมันเป็นยังไง ไม่วิ่งดีนะเว้ย วิ่งได้ตั้ง106ในช่วงระยะ โล่งสั้นๆน่ะแบบไม่ได้โล่งมากอะกดแป๊บๆก็ไหลเป็น106แล้ว เกียร์5ด้วย ถ้าสับ6ก็ไหลยาวประมาณ190เดี๋ยวขากลับนี่ผมต้องขออนุญาตแล้วเติมน้ำมันแล้วไม่ไหวเดี๋ยวดับคามือจะยุ่งเพราะว่า ตอนนี้ขี่กลับไปเกียร์2เลยไป 3 4ไป ไม่ทันว่ะ โอ้ รอบมันติดเลยว่า